เหมียวก็ถัก13หลักมาแล้วนะคะ จนถึงใต้รักแร้นะคะ พอได้13หลักตรงนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมลงตรงนี้นะคะ มันจะเว้น2หลักอยู่แล้วเนาะแล้วก็ลงหลักตรงนี้ นี่ จากนั้นตรงใต้รักแร้นะคะ ทุกคนตรงใต้รักแร้เราเพิ่ม1ลายนะคะ ตรงใต้รักแร้เราเพิ่ม1ลายก็คือเนี่ยค่ะ1ลาย1ลายเราเพิ่ม2ฝั่งฝั่งนี้13ฝั่งนี้ก็13ทีนี้เหมียวก็จำต้องมาหารครึ่งนะคะ หารครึ่งก็คือ3ครึ่งก็อยู่ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวขอใส่ marker ก่อน1 2 3แล้วก็ นี่ค่ะครึ่งก็อยู่ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เนี่ยก็ง่ายๆค่ะก็คือต้องถักให้ได้ทั้งหมด13หลักให้เราเฉลี่ยว่าไอ้3ห่วงครึ่งเนี่ย13หลักเราจะถักยังไงนะคะ ถ้าเป็น4 4 3 12 12 13อันนี้ลงเป็น1โอเค ลงไป4แล้วกันนะคะทุกคนช่องละ4ตรงนี้ อาจจะช่องละ3 3 3 9 9 10 11 12 13อ๋อเดี๋ยวนะคะนับเป็นหลักที่1หลักที่2หลักที่3เหมียวลงไป3นะคะ หลักที่4เหมียวลงระหว่างห่วงแล้วกันค่ะมันจะได้ สมดุลกัน4 5 6 7ลงในห่วงถัดไปค่ะ5 6 7 5 6 7เนาะ5 6 7แล้วก็8ลงระหว่างห่วง8 9 10 11ลงในห่วงที่3 9 10 11 10แล้วก็12ลงตรงนี้ค่ะที่ระหว่างห่วง13ลงที่ว่าตรงห่วงฝั่งนี้เลยนะคะ ได้13เห็นไหมคะ ก็จะประมาณนี้นะคะต่อไปแล้วก็ต้องขึ้นเป็นโซ่3ตรงนี้ใส่โซ่3 1 2 3ถักเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน นะคะ แล้วก็นับ1ใหม่ลงในช่องตรงนี้ ที่อยู่ตรงกลางนะคะ นี่เอา marker กลางไว้ละ นับ1หลักที่2ระหว่างห่วงค่ะตรงนี้2 3 4 5ลงในห่วงค่ะ 3 4 5 6 6 ลงตรงที่เป็นระหว่างห่วงตรงนี้ 6 7 8 9 ลงในห่วงถัดไป 7 8 9 10 ลงที่เป็นระหว่างห่วงตรงนี้ 10 11 12 13 ลงในห่วงสุดท้ายนะคะ เนี่ยค่ะก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะทุกคน เฉลี่ยให้มันเท่าๆกัน ถ้าใครขึ้นแค่3ห่วงขึ้นใต้วงแขนประมาณ5หรือ6ห่วงก็ทำเหมือนที่เหมียวทำนี่แหละค่ะทุกคนกะๆเอาเนาะประมาณนี้ นี่เอา marker มาใส่แบบนี้ก็ได้ค่ะเราจะได้รู้ว่าจุดกึ่งกลางแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ลง1หลักตรงนี้ก่อนที่เป็นลายขั้น นี่อันนี้เพิ่ม1ลาย1ลายนี่ก็คือ1ลายตรงเนี้ย นะคะหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ เว้น2หลักไปหลักที่3ก็ถักแบบเนี้ยเหมือนเดิมวนรอบไปจนจบแถวก็13หลัก คือเราต้องเริ่มต้นตรงนี้ให้มันดีก่อนนะคะทุกคนพอแถวถัดไปมันจะถักได้ง่ายนะคะและที่สำคัญคือใต้วงแขนเวลาเราถักแล้วเราต้องไปลองนะคะทุกคนนี่เหมียวก็ต้องลองเหมือนกัน ไม่ลองไม่ได้นะคะเราแบบ ถ้าเราไม่ลองแล้วอ่ะพอไปถึงเวลาไปสวมใส่มันใส่ไม่ได้นะคะมันต้องเสียเวลามานั่งรื้อเนาะ ก็ทำให้มันถูกต้องชัดเจนไปนะคะเวลาเราถักมันก็จะได้ง่ายขึ้นค่ะ นี่ก็เหมือนเดิมลงไปในนี้อีก2ก็คือหลักที่12กับ13แล้วก็โซ่3นี่ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนนี่ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะที่เหลือก็ถักวนไปได้เลยค่ะ ค่ะแล้วก็จะมาจบแถวนี้กันนะคะ อย่าลืมตรงหลักนี้ก่อน แล้วค่อยเชื่อมต่อตรงโซ่3ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะที่เราถักวนมาเนาะ ตรงใต้วงแขน เหมียวขอวัดแบบคร่าวๆนะคะทุกคนแบบคร่าวๆจริงๆนะคะ คร่าวๆโดยประมาณ โอ้อกใหญ่เหมือนกันนะ ถ้าเราเพิ่มขึ้นมาเนี่ย อันนี้แบบแค่คร่าวๆโดยประมาณนะคะ 18 36 37 38 ได้ นะคะ น่าจะประมาณนี้ 37 38 นะคะ โอเค เนี่ยค่ะ ถ้าเราเพิ่มใต้วงแขนนะคะทุกคน เราไม่จำเป็นต้องถักรอบลงไปให้มันได้ไซส์ที่แบบต้องการ เราแค่มาเพิ่มใต้วงแขนแค่นั้นเองนะคะ มันก็จะได้ไซส์อะไรเงี้ยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอเชื่อมต่อเสร็จก็เลื่อนห่วง ต่อไปเราก็จะถักลงไป 13 หลักนะคะ ไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้ว เลื่อนห่วงให้มาอยู่หลักที่3เหมือนเดิมค่ะ ขึ้นโซ่ 3 ไปหลักที่2หลักที่3หลักที่4หลักที่5หลักที่6 7 8 9 10 11 12 13ก็ลงในช่องนะคะ12 13ใส่โซ่3หลังจากนั้นก็ถักวนมา13หลักเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันเนาะ ค่ะเมื่อเราถักมานะคะจนถึงใต้รักแร้นะคะอันนี้13หลักครบแล้วมันก็จะเหลือ2หลักสุดท้ายอยู่แล้วเนาะ จากนั้นต่อไปเราก็ถักตรงนี้ค่ะนี่ที่เป็นลายขั้นพอ1คอค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะที่เหลือเราก็ถัก13หลักเนาะ ถักไปตามหลักของเขาอะค่ะ13หลัก นี่ก็หลักที่1อ๋อไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง ลืมไปนะคะว่า มันจะต้องเว้นนะคะ13เดี๋ยวก่อนนะคะโอเคเว้น1 2ลงช่องที่3ค่ะ ลงไปที่ช่องที่3นับ1ค่ะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ จบที่ 11 นะคะ 12 13 ก็ลงในช่อง ใส่โซ่3นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะมันก็จะเพิ่มมา1ลาย นะคะจากนั้นที่เหลือนะคะก็ ไม่มีอะไรนะคะทุกคนเราก็ถักวนมาเหมือนเดิมใส่ตรงนี้ไป2หลักแล้วก็ถักนับมาให้ครบ13มันจะเว้น2หลักสุดท้ายอยู่แล้ว นะคะแล้วเราก็มาลง ตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ถักลายที่เหลือวนไปเลยนะคะอันนี้ เมียวไม่อยากทำคลิปยาวมากนะคะโอเคนะคะ ค่ะแล้วก็จบแถวนะคะอย่าลืมลงที่ หลักตรงนี้ก่อนจบแถว เชื่อมต่อที่โซ่3นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ก่อนนะคะทุกคนที่เราถักมาเนาะ นี่ค่ะ ที่เราถักมาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตรงใต้รักแร้นะคะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นนะคะเหมียวคงไม่ได้ถักให้ดูอีกรอบนะคะทุกคนเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับแถวนี้นะคะมันก็จะถัก แบบเนี้ยวนๆลงไปนะคะ เดี๋ยวเหมียวขอถักตรงนี้ลงไปก่อนนะคะของเหมียวจบอยู่ที่13หลักเหมียวก็ต้องถักให้ได้13หลัก ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะการถักเพราะว่าเราขึ้นลายได้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นช่วงลำตัวก็ถักไปได้นะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาดูการถักช่วงแขนกันนะคะ